สามวันดีสี่วันป่วยหรือเจ็บไข้ได้ป่วย มายาวนานแล้ว อีกทั้ง เมื่อเข้าไปรักษาตัวในสถานพยาบาล ต่างๆก็กลับไม่พบสาเหตุ หรือ รักษาไม่หายบ้าง ได้รับความทุกข์ร้อนทรมาน ก็มานานแล้ว ก็ยังไม่หายสักที คุณอย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะคุณนั้น อาจกำลังเผชิญ อยู่กับคุณไสยมนต์ดำคุณโชคดีสุดๆที่คุณจะได้ทดลองใช้พระคาถา อันศักดิ์สิทธิ์นี้เพียงห้าคำเท่านั้น สัมปจิตฉามิ มาทางไหนกลับไปทางนั้น ท่านใดเห็นโพสต์มงคลวันนี้แล้วถูกใจ กดหัวใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ จงบังเกิดโชคลาภวาสนา คุณไสยต่างๆที่มี ผู้กระทำย่ำยีผู้อื่นก็ดี จงมาลายหายสิ้นไป จากชีวิตทุกประการเถิด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะฮะ สัมปจิตฉามินะครับห้าคำง่ายๆนะครับ เพียง คุณนั้นนะครับก่อนจะใช้ให้น้อมระลึกถึงพระรัตนตรัยนะครับจากนั้นสวด นะโมสามจบสวดไตรสรณคมนะครับแบบย่อนะครับ ก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วต่อด้วย อิติปิโสนะครับ ที่ประกอบไปด้วยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัสสาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตด้วยนะครับภควตาธัมโมสันทิติโกอการิโกเอหิปัสโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญู เหติแล้วก็สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกริโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสา ติ และต่อ ด้วยบทนี้เลยนะครับสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิไปเรื่อยๆนะครับเก้าจบหรือร้อยแปดจบ นะครับ คุณไสยมนต์ดำที่มี จะค่อยๆย้อนกลับไปยังผู้ที่ชอบกระทำย่ำยีผู้อื่นนะครับ ค่อยๆหลุดลอยออกไป จากผู้ที่ต้องคุณไสยมนต์ดำนั่นเองนะครับ และเรานั้นมันสวดมนต์รักษาศีลห้าเพียงแค่นี้นะครับ คุณก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับคลิปดีๆคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารเทสาสาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวโยหิ เต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทาเขนยโยอัญชเรกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัมปจิตฉามิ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